เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพราะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาหามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำตรากตรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน เราเกษตรกร เราเกษตรกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์ เฮ้ เฮ้เกษตรกรสุขใจนิรันดร์เกษตรกรสุขใจนิรันดร์
เราเกษตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเราอีกสองคนพ่อลูกนะครับในรายการชีวิตเป็นสุขสนุกกับเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้เราก็จะมาคุยกับลูกสาว อีกคนหนึ่งนะครับแทนคุณทิพย์สุดานะครับก็คือคุณสุธาทิพย์อย่างสวยนะครับ อันนี้ก็จะมาคุยพ่อลูกคุยกันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการ เลี้ยงปลานะครับ อันนี้เราจะปล่อยปลากันวันนี้
อันนี้อะไรเยอะแยะเลยอ่ะพ่อ
อันนี้เป็นปลานิล พ่อได้มาจาก ที่ท่าม่วงท่าม่วงพันปลา ไปขอซื้อเข้ามาเพื่อจะเอามาปล่อยในบ่อของเรา
อืม อืม
บ่อของเราเนี่ย มันมีอยู่เยอะมากเลยที่เราทำเป็นร่องสวน แล้วก็บ่อนี้มันเป็นบ่อธรรมชาติพ่อเลยต้องใช้ ปลาที่กินพืช นี่มีปลานิล แล้วก็แถมกบมาให้ด้วยอันนี้กบ
แล้วเราก็เอามันมาปล่อยไปได้เลยเหรอพ่อ
ใช่ ทีนี้ ปลาเนี่ยก่อนจะปล่อย มันมันมันต้องมีข้อระวังนิดนึง
จ้ะ
คือ เราได้มาในใส่บรรทุกรถมาเนี่ยต้องแช่น้ำมันไว้สักครึ่งชั่วโมงให้มันปรับน้ำในในที่จะปล่อยเนี่ย แล้วก็น้ำในในถุงมันเนี่ยได้เท่ากันจึงจะปล่อยลงไปได้ อันนี้พ่อก็แช่น้ำไว้แล้ว
อ๋อ
อีกสักเดียวหนึ่งเราก็จะไปปล่อยลงไปในนี้
อ๋อเหมือนที่เคยได้ยินที่เขาบอกว่าถ้าเราปล่อยลงไปแล้วโดยที่ไม่ได้เตรียมอุณหภูมิไว้ก่อนปลามันอาจจะช็อกแล้วก็ตายได้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเออใช่เออมันอาจจะช็อกเออเราก็เลยจะต้องปรับสภาพน้ำให้มันเข้ากันก็คือเอาแช่ไปทั้งถุงเลยใส่ลงไปในในในบ่อของเรา
อืม แล้วนี่เราต้องเอาไปแช่ก่อนไหมอะพ่อ
แช่แล้วพ่อแช่ไว้แล้วนะอันนี้ขึ้นมามาดูกันนิดนึงแต่ว่าเมื่อกี้ก็แช่ไว้แล้วคราวนี้
อ๋อ
ก่อนที่จะ พูดเรื่องการเลี้ยงปลาเพราะอยากจะคุย เรื่องสาเหตุความจำเป็นนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราจะ เน้นเรื่องการ ปล่อยปลาเลี้ยงปลาเนี่ยเป็นส่วน หนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียงเลย เนื่องจากว่า มันเป็นการแก้ปัญหาสภาพพื้นที่เวลาที่เราจะทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่แปลงนี้ของพ่อเนี่ย
อือฮึ
ทุกปีอะน้ำมันท่วม
จ้ะ
ปลูกอะไรก็ไม่ได้
จ้ะ
พ่อก็เลย ต้องยอมคิดว่า ทำยังไงที่จะเสียพื้นที่ตรงนี้ไป ส่วนหนึ่งเพื่อให้เกิดประโยชน์เสียและได้ด้วยก็คือ
อืม
เสียพื้นที่ในการปลูกต้นไม้แต่เราได้สระขึ้นมาหนึ่งลูก แล้วก็พื้นที่ข้างบนที่จะน้ำท่วมก็เอาดินขึ้นมาถมไว้โดยรอบมันก็เป็นแปลงปลูกต้นไม้
อืมก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือได้บ่อด้วยได้ดินไปถมที่ตรงอื่นด้วย
เออ ได้ ใช่ใช่แล้วอีกสิ่งหนึ่งซึ่งในในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คือว่า
อืม
เราจะได้น้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้ง
อืม
พอหน้าแล้งนี่น้ำไม่มีเนี่ยเราก็จะได้มีเอาไว้สำหรับรดต้นไม้อันนี้พ่อก็จะมีปั๊มน้ำไว้ ผลไม้ฝรั่งข้างๆเนี่ย
อืม
พ่อก็จะมีปั๊มที่ไม่ได้ใช้ที่บ้านและไอ้ปั๊มเนี่ยชั้นขึ้นชั้นสองก็เอามา ปั๊มน้ำในสระ รดฝรั่งรดผักผลไม้ทั้งหมดเลย อันนี้เราก็ได้น้ำไว้ใช้หน้าหน้าแล้งถ้าหน้าฝนนี่ก็เป็นที่
จ้ะ
เลี้ยงปลาแล้วก็เก็บน้ำพื้นที่ของเราก็ใช้ประโยชน์ได้ได้เต็มที่ขึ้น
อืม อย่างนี้เราก็ได้ประโยชน์หลายส่วนเลยนะ
ได้หลายส่วน
แล้วปลานี่เราถ้าเราปล่อยไปแล้วเราก็เอามากินได้ไหมอะจ๊ะ
ใช่ ตรงตรงนี้จริงๆนะ เราทำเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราไม่ได้หวังว่าจะได้รายได้ดีจากปลา แต่ปลานั้นเอามาช่วยเสริมเก็บรายละเอียดสามส่วน
อืม
ส่วนที่หนึ่งก็คือ การใช้น้ำ ให้เกิดประโยชน์ก็คือเขาจะได้กินพืชพืชผักปลาที่พ่อมาเนี่ยจะเป็นปลากินพืช
จ้ะ จ้ะ
มีปลานิลปลายี่สกปลาในปลาบ้าปลานวลจันทร์ปลากระโฮ
ก็แปลว่าถ้ามันกินพืชเราก็ไม่ต้องให้อาหารมันเหรอพ่อปล่อยไปก็ให้มันอยู่เองตามธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือเราหลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราพยายามที่จะเน้นว่าลดต้นทุน ไม่มีรายจ่าย
อืม
แต่ถ้าเราขายได้ก็เป็นเป็นเนื้อเป็นเงินขึ้นมาได้เลยว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นหลักหนึ่งว่า เราจะได้รายได้จากการ ขายปลา แต่ ไม่ได้หวัง ถ้ามันได้ก็ดีพอก็ไม่คิดอะไรว่ามันจะได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาแต่ส่วนหนึ่งที่เราจะได้ก็คือ เป็นอาหารโปรตีนที่ ที่ดีกับเราคือเราจะได้มีปลาไว้กินสามเดือนแค่นั้นแหละพ่อก็จะมีปลาไว้กินตลอดเลยในในในสระของพ่อเนี่ย
เราใช้เวลาแค่สามเดือนเองเหรอพ่อ
สามเดือนในปลานิลนี่ตัวใหญ่แล้วปลาตะเพียนนี่ตัวใหญ่แล้ว
อืม
เพราะว่าปลาพวกนี้มันโตเร็ว สามเดือนนี่โอ้โห ตัวหนึ่งเกือบ สามตัวกิโลสองตัวกิโลแล้ว
แล้วปลาที่เราเห็นนะพ่อที่เราเห็นที่ตลาดที่มีหลายๆอย่างอย่างเงี้ยเราสามารถเอาปลาทุกอย่างมาปล่อยรวมกันในบ่อได้เลยไหมหรือว่าเราจำเป็นต้องเลือกอย่างปลาที่พ่อพูดมาว่าเป็นปลานิลปลากระโห้ปลาอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห จริงๆปลาเกือบเกือบทุกอย่าง มันได้
อืม
แต่ ไอ้ไอ้ไอ้ปลาบางอย่างเนี่ยมันมันเป็นอันตรายต่อกันเช่นปลาช่อนเนี้ย
อืม
มันก็คอยจะกินไอ้ปลาที่เราเลี้ยงเออมันปลากินสัตว์ฉะนั้นเราก็จะไม่พยายามเอามาเลี้ยงถ้าเลี้ยงเลี้ยงได้ไหมได้แต่เราไม่เอามาเลี้ยงแต่มันก็มีมันก็แอบเข้ามาตามเวลาหน้าฝนหน้าน้ำมาเนี่ยมันก็เข้ามาได้เหมือนกันมันก็กินปลาที่เราปล่อยไปเยอะเหมือนกัน
ตัวเล็ก อืม อืม จ้ะ อืมอย่างนี้เราก็ต้องศึกษาใช่ไหม
แต่พ่อก็เน้นเป็นปลากินพืชใช่ใช่ พ่อก็จะเน้นไปตรงปลากินพืชเนื่องจากว่า เราไม่ต้องเลี้ยงแล้วมันอาศัยระบบนิเวศไปด้วย มันก็จะกินหญ้าชายเนี้ยเรื่อยๆไป ผักที่มีอยู่ผักบุ้งเลื้อยมามันก็จะกินไปด้วยแล้วเราก็ไม่ต้องเลี้ยงมันแต่วันนี้ที่พ่อมาเนี่ยพ่อก็จะซื้ออาหารมาด้วยหน่อยนึง
จ้ะ
เพื่อ เพราะปลาพวกนี้เขาเขาเลี้ยงมันมาจาก จากที่เลี้ยงเขายังเคยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันยังไม่หากินไม่เคยเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
พ่อก็เลยว่าเดี๋ยวต้องให้มันกินอาหารที่เราเลี้ยงไปนิดหน่อยให้คุ้นเคย
ก็คือต้องฝึกก่อนใช่ไหมจ๊ะ
แล้ววันหลังค่อยๆหาเออค่อยๆฝึกให้หากินธรรมชาติทีหลัง
อืมก็คือถ้าเกิดว่าเราซื้อปลามาเพื่อจะมาปล่อยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นปลากินพืช
กินพืช
เราปล่อยเขาไปแล้วถ้าในช่วงแรกก็คือเหมือนเขาเป็นเด็กที่ยังหากินเองไม่ได้เราก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงเขาไปก่อนให้เขาปรับตัว
ใช่ ให้เขากินเออให้หัดกินหัดอาหาร
อ๋อ แล้วมันสักแค่ไหนอะพ่อเราถึงจะรู้ว่าปลาพวกเนี้ยมันจะสามารถอยู่ได้แล้วโดยที่เราไม่ต้องเลี้ยงด้วยอาหารอีกแล้วอะจ๊ะ
อ๋อคือจริงๆแค่ประมาณหมดอาหารถุงหนึ่งพอก็พอมันก็คือ
อืม
มันก็จะไปหาธรรมมันมันปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้เร็ว มันก็จะเริ่มกินหญ้ากินอะไรพวกนี้ปลามันกินพืชอยู่แล้วพอไปเจอนี่มันวิ่งเข้าใส่อยู่แล้ว
อืม
แต่อาหารที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอ แต่นี้พ่อได้เตรียมการไว้คืออยากจะบอกว่าเวลาที่เราจะเลี้ยงปลาเนี่ย มันมีสองส่วนคือพวกพืชผักแล้วเนี่ย
จ้ะ
เรายังมีพวกไหลน้ำแพลงก์ต้อนพวกพวกนี้ธรรมชาติซึ่งคนเลี้ยงปลาเนี่ย จะต้องสนใจตรงนี้นิดนึงไม่ใช่มันกินแต่ผักอย่างเดียวมันก็ไม่โต เราจะต้อง
อืม
ทำอาหารให้มันด้วยก็คืออาหารธรรมชาตินี้ เราจะได้จากการหมัก ปุ๋ยคอกขี้วัว พอหน้าแล้งเนี่ยพอจะเอาขี้วัวมาใส่ ผสมกับปูนขาวแล้วก็ผสมกับน้ำชีวภาพ
จ้ะ
ใส่ลงไปในกระสอบแล้วก็ลงมาทิ้งไว้ในบ่อ เพื่อให้มันเกิด ถ้าตามวิชาการเขาเรียกว่าแพลงก์ต้นพืช
อือฮึจ้ะ
แพลงก์ต้นพืชก็คือพืชตัวเล็กๆลายน้ำคล้ายๆลายน้ำแต่เป็นสีเขียวมันมีแพลงก์ต้นพืชกับแพลงก์ต้นสัตว์
อือฮึ จ้
ถ้าปลากินพืชเราจะทำให้มันเกิดน้ำสีเขียวก็คือแพลงก์ต้นพืช ถ้าเป็นพวกปลากินเนื้อก็จะต้องให้เกิดแพลงก์ต้นสัตว์น้ำจะเป็นสีแดงๆ
อ๋อ
พวกไหลน้ำ อันนี้เขาเรียกว่า อาหารธรรมชาติไว้ให้ปลามันกิน มันก็จะอ้วนและมันก็จะโตโตเร็วพวกนี้
ก็คือเราก็ต้องเตรียมการด้วยในการที่จะเลี้ยง
ใช่ ใช่ไม่ได้ปล่อยให้มันกินอย่างเดียวอ่ามันหากินอย่างเดียวยถากรรมมันก็โตช้าสามเดือนว่าควรจะได้กินได้แล้วก็อาจจะไม่ได้
ตามยถากรรม <chuckles> จ้ะ ก็ยังไม่โต
อืม อันนี้ก็เป็นปลาที่ เราจะมาเลี้ยงแล้วก็มีการเตรียมตัวไว้พอสมควร
จ้ะ
แต่ในร่องสวนของพ่อนี่นะ พ่อมีถึงสิบสามร่อง
อืม
เนี่ยรอบเนี่ยสิบสาม สิบสามแปลง แล้วแปลงหนึ่งก็ยาวสี่สิบเมตรฉะนั้น ปลาปล่อยได้เยอะมาก นี่พ่อก็ไปขอเข้ามา ที่สถานีวิจัยประมงน้ำจืดของท่าม่วงเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม
แล้วก็ ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตร ในชมรมเคยูการเนี่ย ก็ได้รับ นโยบายมาจาก กรมประมงแล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สมาคมศิษย์เก่า ได้เอาปลามาปล่อย ที่เนี่ยสองแสนกว่าตัว
ที่นี่คือที่
ที่เขตรอบไร่เราเนี่ยข้างหลังโรงเรียนเนี่ยจะมีบ่อน้ำธรรมชาติมีสระน้ำเพื่อปล่อยปลาที่ถวายเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
อ๋อ อืม
ที่มีพระชนมายุห้าสิบสี่พรรษาก็ปล่อยกันปีนี้ปล่อยห้าสิบสี่ล้านตัว
แล้วอย่างงี้คนทั่วไปสามารถเข้าไปขอปลาพวกนี้มาปล่อยที่ไร่ของเขาได้ไหมอะจ๊ะ หรือว่า
คนทั่วไปก็ไปขอได้ที่ศูนย์วิจัยประมงน้ำจืดที่ท่าม่วง
อืม
ก็แต่คราวที่แล้วนี่ ชมรมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรเป็นคนไปขอมาให้เพราะเป็นนโยบายที่จะ
อืม
ปล่อยปลาถวายฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
จ้ะ
การปล่อยปลานี้ไม่เหมือนนะครับบางคนที่ ทำบุญหรือ
อ๋อ
อะไรอะที่ไปปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้คนละเรื่องถ้าปล่อยไปนั้นมันกินไม่ได้
ปล่อยนกปล่อยปลาอย่างนั้น อืม
แต่อันนี้เราได้คุยกันกับ คนที่วางโครงการว่าปล่อยปลาถวายฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยปล่อยแล้วเพื่อให้ประชาชนได้อาหารปลา
ก็คือเกิดประโยชน์ด้วย
ใช่อาหารที่มาเป็นโปรตีนกับประชาชนเพราะปลาที่เราปล่อยไปเนี่ยมันจะไปอยู่ตามแหล่งน้ำ
จ้ะ อือฮึ
รอบๆนี่เลยแล้วลงทุ่งเพราะว่า ตรงที่พ่อทำเนี่ยมันจะอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางของแหล่งน้ำธรรมชาติพอฝนตกน้ำจะตกมาจากบนภูเขาก็ไหลผ่านเรื่อยๆมา
อืม
แล้วก็มาก็ผ่านไร่เราผ่านไร่เราแล้วก็ลงไปในทุ่ง แล้วก็จะมีทางโน้นเป็นสระน้ำธรรมชาติอีกทั่วๆไป
อืม
ฉะนั้นปลาที่ ปล่อยกันก็จะไปอยู่ตามแหล่งน้ำทั่วไป
ก็แปลว่าเราปล่อยปลาที่นี่ แต่พอถ้าน้ำมาตามหน้าฝน ปลาเขาก็จะไปเอง ไปอยู่ที่อื่นเอง
ไปเอง ไปเอง
อย่างงี้เหรอจ๊ะ
แต่ไปไม่ได้หมดเพราะเราก็กันกันของเราไว้ว่าไม่ให้มันไปมาก
อืม
เราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องกันให้ให้อยู่ทั้งหมดเราก็เพียงแต่ปิดประตูน้ำกันเอาไว้นิดๆหน่อยว่า ไอ้ตัวไหนไม่อยากจะไปก็ไป
อือฮึ
ตัวไหนไม่อยากจะไปก็ให้มันอยู่กับเราเพื่อเราจะได้จับมันไว้กิน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ย มันจะ ได้มีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอันนี้ของเราก็จะเลี้ยงตรงนี้ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ
อืม ก็เป็นเหมือนตอนที่เราเรียนมาตอนเด็กๆที่เป็นห่วงโซ่อาหารที่เป็นแบบปลาเล็กกินปลาใหญ่แล้วก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมจ๊ะ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยเออเออเออนี่คือห่วงโซ่อาหารแล้วก็เป็นเรื่องของระบบนิเวศ
อืม
พ่อมาปีหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นแสนตัวเนี่ยมาขอเขามาที่มาปล่อยเข็กเนี่ย แต่คาดหวังว่ามันจะเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ
อืม
เนื่องจากว่า ในระบบนิเวศเนี่ย มันมีปลากินกันไปเยอะแล้วส่วนหนึ่งมีปลาช่อนเนี่ยเยอะที่คอยกินกับ นกนกกระยางแถบนี้เยอะมันมีทำนา แล้วนกเนี่ย เป็นเป็นเรื่องที่น่าขำเลยนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสอนมันมากเลย
ว่า
นกกระยางเนี่ยมันอยากจะกินปลาที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยที่เราปล่อยไว้เนี่ย ธรรมดามันก็ต้องจ้องหากินเดี๋ยวนี้นกกระยางมันฉลาดขึ้นพอเห็นแล้วมันก็ขำมาเลยนกกระยางเนี่ย มันค่อยๆขี้ยืน โคนต้นไม้แล้วก็ขี้ให้ปลากิน
หลอกปลา
หลอกปลา ปลามันก็มากินขี้นกกระยางแล้วมันก็
กินได้ง่ายๆ
จะ จิกกินทีละตัวเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปพ่อก็บอกว่าโอ้
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นกมันก็วิวัฒนาการมีการล่อ
ใช่
ล่อปลาให้มันมากิน กินขี้ขี้นกแล้วมันก็ค่อยจับกิน อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นระบบนิเวศอย่างหนึ่งที่ว่า ปลาเนี่ยมันก็จะถูกไอสัตว์อื่นตัวอื่นตัวใหญ่กินมันไปฉะนั้นเราปล่อยไว้ร้อยตัวมันจะเหลือ
อืม
สักประมาณ สิบ สิบตัวยี่สิบตัวก็โอเค
อ้าวพ่อแล้วถ้าพ่อพูดแบบนี้อย่างถ้าเกษตรกรที่เขาต้องการที่จะเลี้ยงไว้เพื่อจะกินอย่างเงี้ยเขาจะต้องคิดว่าสมมุติว่าอย่างพ่อบอกว่ามันจะเหลือแค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกษตรกรเขาไม่ได้ไปขอปลามาฟรีจากที่ประมงอะไรอย่างนี้ถ้าเขาซื้อมา แล้วมันจะคุ้มทุนเหรอพ่อที่ปล่อยไปร้อยตัวเหลือแค่ยี่สิบตัวเองอะ
อ๋อ คือจริงๆมันมีสองระบบระบบปิดกับระบบเปิดในในไร่ของพ่อเนี่ยพ่อทำไว้สองระบบ
อืม
ระบบเปิดก็คือ คลองร่องน้ำที่พ่อสามารถให้มันเจอกับคลองธรรมชาติมันจะอยู่รอบนอกนั่นน่ะอันนั้นจะเรียกว่าคลอง
จ้ะ
ระบบเปิด
ตรงอันนอกที่นู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนั้นปลามันจะไปมาหาสู่กันได้ทั่วไปน้ำมาก็มาได้ออกก็ออกได้ปลาก็เหมือนกัน
อืม จ้ะ
กับอีกส่วนหนึ่งที่พ่อทำเป็นสระอันนี้เรียกว่าระบบปิดมีอยู่สองสระ
อันนี้ที่เราเห็นที่เราจะ
ใช่ใช่
ปล่อยปลาลงไปนี่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้น้ำเข้าได้ แต่พ่อมีประตูปิดเอาไว้ ถ้าพอน้ำมาพ่อก็ปล่อยให้น้ำเข้า
อือฮึ
แล้วพ่อก็ ปิดประตูไว้แล้วข้างในก็เลี้ยงปลาที่พิถีพิถันหน่อยนึงปลาที่หวังผลมากหน่อยนึงปลาแรดอย่างเงี้ยพ่อก็จะปล่อยลงไปปลากระโห้ ปล่อยลงไปปลาที่เราต้องการจะได้ประโยชน์มากหน่อยหนึ่งพวกนี้เราถือว่า เราหวังผลมากหน่อยหนึ่งก็อันนี้ระบบปิด
จ้ะ
แต่นี้ถ้าคนที่เป็นเกษตรกรแล้วอยากจะเลี้ยงปลาเพื่อจะเอาผลผลิตก็ต้องมีการปิดระบบอย่างนี้ที่ว่าก็คือปิดหัวคลองไว้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันแม่มันออกไปไหนอันนั้นก็จะได้ผลผลิตเต็มที่หน่อยหนึ่ง
แล้วเกษตรกรถ้าเขาจะทำบ่ออย่างเงี้ยพ่อเขาจะ เขาอาจจะไม่รู้ระบบการเปิดปิด บ่ออย่างเงี้ยเขาจะต้องไปถามใครได้ล่ะ
อ๋อ ที่ประมงอำเภอเนี่ยเขาจะมีแล้วก็ที่ที่สถาบันวิจัยเขาก็มีระบบเอกสารพวกเลี้ยงปลาเนี่ยแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราจะมีคำแนะนำให้
อืม
ว่า ถ้าเราจะเลี้ยงปลาเนี่ย เราจะต้องวางผังรูปบ่อให้มันเป็นยังไงร่องสวนให้มันเป็นยังไงเพื่อที่จะควบคุมน้ำให้ได้ควบคุมการ ไม่ให้ปลามันปล่อยมันไปไหนได้
จ้ะ
เพราะว่าบางบางคนที่เขาทำขนาดนี้นะ พอได้คุยกับ ที่ท่าม่วงพันปลา คนที่ซื้อปลาเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาปล่อยปลายี่สกลงไปในร่องอย่างนี้เลย
อืม
แล้วเขาบอกว่า เขามีระบบปิดก็คือไม่ให้มันออกไปได้เนี่ยก็คือปิดประตูไว้แล้วก็เอาฟาง ฟางใส่เข้าไปเลยเป็นสิบสิบฟ่อนยี่สิบฟ่อนทั่วไปเลยเขาบอกว่าปลายี่สกนี่ชอบมากมันจะกินฟาง
อ
จากนั้นืเดี๋ยวพ่อก็ว่าจะต้องแถบในร่องของพ่อเนี่ยสักห้าร่องสิบร่องเนี่ยพอมีฟางเท่านี้เขาเกี่ยวข้าวพ่อก็จะเอามาใส่ไว้ในร่องแล้วก็ไปเอาปลายี่สกมาปล่อยมันก็จะได้ผลผลิตดีมากเลยเหมือนคล้ายๆคนเลี้ยงปลาสลิด
ม อืม
เลี้ยงปลาสลิดเขาก็จะปล่อยลงมาในร่องสวนของเขาเยอะๆแล้วมันก็กินหญ้า แถวสุพรรณเนี่ยเดี๋ยวนี้เลี้ยงปลาสลิดเยอะ ไม่ต้องเหมือนทางบางบ่อบางพลีสมุทรปราการแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงที่สุพรรณ
อย่างนี้ก็เลี้ยงง่ายมากเลยเนาะเพราะว่าฟางเราก็มีอยู่แล้วในสวนของเราแล้วก็เอามาให้ปลากินก็ดี
ง่าย ใช่ เอาเอาฟางมาใส่ลงไปในร่องสวนเลยแล้วเดี๋ยวปลามันก็จะกินกินฟางแล้วก็ให้ผลผลิตดีด้วยปลายี่สกนี่ประมาณปีกว่าถึงสองปีก็ตัวเบ้อเร่อแล้ว แล้วก็ได้เป็นกิโลกิโลตัวได้เป็นร้อยได้สบายๆขายได้เลย
อืมก็เอาไปขายได้เลย ทำเงินได้อีกต่างหาก
ทำเงินได้อันนี้ก็คือเป็นรายได้เสริมของเศรษฐกิจพอเพียง พ่อก็เลยบอกว่าถ้า
อืม
เรามีไร่แล้วเนี่ยเรามีคลองส่งน้ำมีร่องสวนเนี่ย แทนที่จะปล่อยให้มันอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็ไปหาพันธุ์ปลามาไปซื้อพันธุ์ปลามาแล้วก็ปล่อยลงไป
อืม
อีกไม่นานเราก็จะได้ปลาไว้กิน อืม แล้วก็เยอะด้วยนี่ลูกน้องมากับพ่อเนี่ย ชอบมากที่จะมาไร่นี้เพราะขากลับเนี่ยเขาได้ปลาไป
ได้ปลากลับบ้านด้วย
คนละ สี่ตัวห้าตัวเย็นนี้เขามีกับข้าวกินแน่นอนบางที
อืม
บางบางงวดเนี่ยเขาขยันหน่อยกลางวันเขาไม่พักกลางวันนะเขาลงมาจับปลาตอนเย็นเขาได้ปลาไปคนละสองสามกิโล
อืม
พ่อก็ได้ไปด้วยตอนเย็นพ่อก็มีเมนูเรื่องปลาไปได้ทุกครั้งที่มาที่ไร่เนี่ย ปลาทอดกระเทียมปลาไปแกงส้มปลาช่อน
อืม
ปลาย่างไปทำ ไอ้ต้มโค้งเงี้ยได้ทุกครั้งที่พ่อมาไล่พ่อก็จะมีปลากลับไปด้วยอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุน คือประหยัดค่ากับข้าวพ่อมาที่ไร่เนี้ย พ่อประหยัดค่ากับข้าวไปตั้ง หลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือได้ปลา สองในบ่อนี่นะ มันยังมีบัวบัวสาย
อืมที่เราเห็นกันอยู่นี่ใช่ไหม
เออ แต่บัวนี่กินไม่ได้นะบัวบัวบ่อโน้นพ่อพ่อมาปลูกไว้จะบัวกินสายเพราะวันนี้เลี้ยงปลาไปเยอะแล้วบัวกินสายเนี่ยมันอยู่กับปลาไม่ได้ ปลามันกินมันหมด
อ๋อ
พ่อก็เลยต้องเอาบัวกินสายไปอยู่ในในบ่อโน้น
แยกไว้
ใช่พ่อก็จะได้ เอาสายบัวไปต้ม
สายบัว
ต้มต้มต้มปลาทูแล้วก็ไปแกงคั่ว
อืม อืม
อันโน้นได้สายบัว แถมผักบุ้งรอบๆนี้วันไหนที่จะแกงส้มก็เก็บผักบุ้งผักบุ้งนานี่อร่อยแล้วก็ไปกับ
อืม
แกงกับปลา
อย่างนี้การที่เราขุดบ่อก็ไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงปลาได้อย่างเดียวเรายังปลูกบัวได้ด้วย
ใช่
แล้วก็มีผักบุ้งด้วย
มีรายได้ไว้กิน
แล้วบัวสายนี่มันมีดอกไหมอะพ่อสู่เห็นเนี่ยมันมีดอกอันเนี้ยเราเก็บไปขายได้ไหม
มี อันอันนี้อันนี้เรียกว่าบัวหลวง
อืม
อ่าที่พ่อจะบอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆในสระแค่นี้ของพ่อนี่นะ เศรษฐกิจพอเพียงนั้น ฝึกให้เราเป็นคน เก็บเล็กเก็บน้อยสะสมเล็กสะสมน้อย
จ้ะ
ที่จริงมัน บางคนก็ดูถูกหรือมองข้ามไปนะโถเอ้ยแค่นี้จะได้สักเท่าไหร่ ทุกครั้งที่พ่อมาเดี๋ยวนี้พ่อจะจัดเซตให้มันเป็นวันวันโกน
อือฮึ
พ่อมาเนี่ยพ่อก็เก็บบัวใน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 สระเนี่ย
จ้ะ
พ่อสามารถเก็บบัวได้ร้อยห้าสิบดอก เนี่ยนะ
ต่อหนึ่งสระที่เรามีเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แค่เนี้ย บัวสีแดงของพ่อเนี่ยนะพ่อก็จะมัดเป็นกำละสิบสิบ สิบดอกเอาใบบัวห่อมัด
อือฮึ
ทุกวันพ่อก็จะกลับไปขากลับบ้านเนี่ยพ่อก็ได้ค่าดอกบัวเนี่ยร้อยห้าสิบบาทเป็นค่าน้ำมันรถ
อืม กำละสิบบาท
กำละสิบห้าบาท
กำละสิบห้าบาทอ๋อได้สิบกรัม
สิบสิบสิบกรัม ก็จะได้ร้อยห้าสิบบาท
อืม
พ่อก็ แทบจะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถมาไล่พอไล่มาไล่ครั้งหนึ่งเนี่ยพ่อก็จะเสียน้ำมันประมาณร้อยห้าสิบบาท ถ้าพ่อได้บัวติดไปส่งส่งร้านค้าเพราะว่าวันโกนเขาก็จะรับเยอะแต่พ่อก็ได้ค่าน้ำมันรถแล้วพ่อไม่ต้องไม่ต้องเสียแล้ว
อืม
ค่าน้ำมันรถสองกับข้าว ก็ได้ สองสามอย่างบางครั้งผักบุ้งพ่อมีเยอะพ่อยังไปแจกผักพวกกันเออไว้แกงส้มคนไหนที่เขาชอบผักแบบพื้นบ้านนะนะเราก็สามารถจะได้ประโยชน์ตรงนี้ฉะนั้นการปลูก
อืม จ้ะ
การเลี้ยงปลาในร่องสวนในสระพวกนี้ มันมีประโยชน์
มาก
หลายอย่างหลายอย่าง อันนี้พ่อก็เลยว่าเออแนะนำว่าถ้าเกษตรกรคนใดหรือผู้ที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมองเห็นว่ามันเกิดประโยชน์ แล้วก็พอมีจังหวะทำได้เนี่ยเราสามารถที่จะ เลี้ยงปลาปลูกบัวแล้วข้างๆนะ
ปลูกผักบุ้ง
ปลูกผักบุ้งแล้วขอบบนพอปลูกเตยนี่พ่อกำลังทำเตยไว้
อืมเพราะเตยเขาชอบอยู่ใกล้น้ำใช่ไหม
เตยเนี่ยชอบใกล้น้ำแล้วก็งามแล้วก็เอาใบไปทำซึ่งจะเดี๋ยวจะทำในเรื่องของพวกน้ำใบเตยน้ำตะไคร้อะไรต่อไปได้อีกแต่นี้
อืม
ไอ้ตรงนี้ที่พ่ออยากจะฝากก็คือว่า มันไปด้วยกันได้เช่นเราเก็บดอกบัวเนี่ยใบเตยโดยรอบเนี่ย
ก็เก็บไปขายได้
ร้านดอกไม้ก็ใช้ใบเตยทุกวันเหมือนกันใช้เยอะฉะนั้นเราก็จะเก็บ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 ไปแล้วก็ไปขายได้ฉะนั้นแต่ละวันที่พ่อกลับไป
อืม ก็ทำรายได้ให้เราด้วย
ก็มีรายได้พ่อมีรายได้ขึ้นมา อย่างน้อยก็ค่าดอกบัวเป็นค่าน้ำมันใบเตยก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว
จ้ะ
อะไรต่างๆก็จะมีได้เรื่อยๆ อันนี้พ่อก็เลยว่าเออเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันสามารถที่จะมีรายได้ให้เรา ทุกวันแหละถ้าเรามาทำนะนะเก็บขายไปเรื่อยๆแต่ว่าเราจะต้อง ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้
แต่เราก็ไม่สามารถเก็บได้ทุกวันใช่ไหมพ่อดอกบัวเนี่ยเพราะว่าเขาก็ต้องมีระยะเวลาที่เขาจะต้องโตขึ้นมา
อืม
หรือว่าเขาก็ผลัดกันขึ้นมาตลอด
เราต้องวางวางแผนสลับการเก็บคือเก็บดอกเล็กดอกตูมดอกใหญ่คือเราจะเก็บวันละสามครั้งก็ได้แต่พ่อเนี่ยเสียโอกาสไปตรงที่ถ้าพ่อถ้าพ่อมาวันโกนเนี่ยดอกบัวมันบานไปตั้งสองสองสามชุดแล้วเออ
อืม บานไปแล้ว
มันก็จะได้วันโกนส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้ามาสักสามวัน ครั้งเนี่ยเราก็จะได้เกือบทั้งหมดเลย
อืม
หรือถ้าเราสามารถเก็บได้ทุกวันมาทุกวันมันก็มีเก็บทุกวัน
จ้ะ
แต่เราต้องวางแผนการเก็บหน่อยหนึ่งอืม อันนี้มันก็ถือว่ารายได้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยกันลงไปในนี้เลย
แล้วเรา จ้ะ
บัวไอ้ป่าเออ
แล้ว แล้วอันเนี้ยพ่อหนูเห็นว่ามันมีกบด้วยอ่ะกบนี่มันจะช่วยอะไรเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจได้
อืม กบนี่ มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วนะ แล้วเผอิญวันเนี้ยไอ้ที่ท่าม่วงพันปลาเนี่ยเขารู้ว่าพ่อทำเศรษฐกิจพอเพียงเขาให้พ่อมา
อุ้ยทับตาแล้วพ่อ จ้ะ
กบนี่มันจะช่วยกินแมลง
อืม
แล้วก็ช่วยทำระบบนิเวศแล้วเดี๋ยวต่อไปตรงเนี้ย พ่อจะต่อไฟมา ให้แมลงมันมา
อ๋อที่ล่อแมลงมาแล้วก็เป็นอาหารกบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพ่อจะต่อ black light หลอดหลอดไฟไอ้สีม่วงๆกลางคืน แมลงก็จะมากินตรงนี้ แล้วมันก็ตกไปในนี้เป็นการปราบแมลง
อืม
แมลงมันจะได้ไม่ไม่ไม่ไปออกลูกออกหลานกินพืชผักเรามันก็จะตกมานี้ให้กบมันกินกบนี่มันชอบกินแมลงมากเลย
จ้ะ
เออนี่ขอให้พ่อมาแล้วถามว่าอ้าวแล้วมันจะหนีไหม
ใช่เพราะว่ามันก็กระโดดกระโดดกระโดดไปตลอด
กบพวกนี้มันจะไม่ค่อยหนีเราอยู่ธรรมชาติดีๆแล้วมันก็ไม่กระเสือกกระสนไปไหนมันก็จะหลบอยู่แถวเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ย
อืม ถ้าเขามีของกินเขาก็อยู่ที่นี่
ยี่สิบกว่าตัวเนี่ยเดี๋ยวต่อไปพอฝนตกน้ำ มีเยอะนิดหน่อยนะมันจะร้องให้จ๊อกแจ๊กจอแจเลยเนี่ยกบนี้จะเสียงดังอยู่แถวเนี้ยฉะนั้นวันนี้เราก็จะปล่อยกบด้วยนะ
ได้จ้ะ
แล้วก็ปล่อยปลานิลด้วยอันนี้แล้วก็ปลากระโห้ด้วยเขาก็ให้พ่อมาอืมอันนี้เราก็จะปล่อยกันที่นี่ สุไม่กล้าปล่อยกบพ่อปล่อยเอง
<laughs> แต่สุปล่อยปลา
<laughs> อันนี้เราก็จะปล่อยกัน
แต่ว่าอันนี้เราแช่น้ำพร้อมปล่อยได้เลยใช่ไหม
แช่น้ำไว้แล้วแช่น้ำไว้แล้วเขาเขาเขาปรับตัวได้แล้ว
อุ๊ย
ไม้มันทิ่มรั่วแล้วรีบต้องต้องเปิด
ถุงขาดแล้วอ่ะพ่อ
ไม้มันทิ่มมัน กบนี่พ่อจะปล่อยอยู่ที่นี่หมดเลย ให้เขาอยู่ที่เนี่ยสระเนี่ยมันจะ มีต้นไม้ให้เขาอยู่
แล้วปลานิลนี่หนูปล่อยตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เอาเดี๋ยว
แข็งมากอะพ่อ
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยทางโน้นเราเราเรา คุยกับผู้ชมอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราได้ไม่ต้องขึ้นมาข้างบนนี้
จ้ะ แกะไม่ออกอ่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปปล่อยให้ คือท่านผู้ชมครับถ้าท่านใดที่ สนใจรายละเอียดเรื่องของการปล่อยปลาเลี้ยงปลานะครับ ก็มาดูของเราได้นะครับอันนี้เราจะมีปลาอยู่หลายๆชนิดนะครับที่นี่แล้วก็สามารถที่จะ ปลูกพืชที่เกี่ยวข้องที่ผมพูดไปแล้วว่าเป็นเสริมรายได้เกี่ยวข้องกับปลาเนี่ยอยู่หลายชนิดนะครับในในเขตนี้โดยเฉพาะผักบุ้งบัวเตยพวกนี้นะครับสามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
พ่อ
สำหรับตอนนี้ก็คิดว่าเราคง ลาผู้ชมไปก่อน
ได้ค่ะ
แค่นี้
แล้วเราก็ไปปล่อยปลากัน
นะครับ แล้วได้ปล่อยปลากันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพราะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำตรากตรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน เราเกษตรกร เราเกษตรกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์ เฮ้ เฮ้เกษตรกรสุขใจนิรันดร์เกษตรกรสุขใจนิรันดร์
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาบหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล